โอเค ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแปลกหน่อย ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าสตรีมกันนะครับผมตามคอมเมนต์นี้เลย ก็หลังจากที่เรามาอยู่หน้านี้แล้วเนี่ย ก็ให้เรามาที่คำว่า setting ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็มาที่คำว่า output ส่วนของใครที่มันเป็น x264 อยู่เนี่ย ก็ให้เราปรับเป็นอันนี้ครับผม NVIDIA ส่วนถัดมาก็จะเป็น rescale output ก็ให้เราปรับเป็นขนาดหน้าจอของเราเลย มันก็จะอยู่บนสุดเลยครับผม Rate Control แนะนำปรับเป็น CBR Bitrate ผมแนะนำให้ปรับเป็น 6,000 ครับผม ส่วน Keyframe อันนี้ปรับเป็น 2 Preset เป็น Quality Profile ปรับเป็น High ครับผม แล้วก็ติ๊กแค่อันล่างอันเดียว ส่วน Max B Frame เนี่ยปรับเป็น 4 ส่วนถัดมาเลยก็จะเป็นวิดีโอ วิดีโอเนี่ยอันบนเนี่ยผมแนะนำให้ปรับเป็นขนาดหน้าจอของเราเลย แล้วก็อันล่างก็ปรับเป็น 1090 คูณ 1080 ครับผม เพื่อที่ว่าจะได้ภาพที่คมชัด แล้วก็อันนี้ จะปรับเป็น 16 ก็ได้ หรือจะปรับเป็น 36 ก็ได้ แต่ผมจะปรับเป็น 36 นะ ส่วน frame rate ตรงนี้ปรับเป็น 60 เพื่อที่ว่าจะให้ภาพเนี่ยในการสตรีมมันลื่นไหลครับผม ก็ให้เรามาที่คำว่า setting เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปที่คำว่า output แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย bitrate เนี่ยให้ปรับเป็น 4,000 ครับผม อันนี้สำหรับใครที่ว่าสตรีมแล้วกระตุกนะ keyframe ก็ปรับเป็น 0 ให้มันเป็น auto ไปเลย preset ตรงนี้แนะนำให้เป็น performance profile ก็เป็น main ส่วน max B frame เนี่ยปรับเป็น 2 แล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาที่คำว่าวิดีโอนะครับผม ถัดมาเนี่ยก็ให้เรากดมาที่คำว่าวิดีโอ พอเรากดมาเนี่ยอันบนก็ปรับเป็นขนาดหน้าจอของเราเหมือนเดิมเลย ส่วนอันล่างเนี่ยใครที่ว่ากระตุกนะ ผมแนะนำให้ปรับเป็น 720p ก็คืออัน 2 80คูณ720 อันนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ให้ปรับเป็นอันแรกเลย ส่วน frame rate ให้ปรับเป็น 30 อันนี้ก็จะเป็นค่าแบบยังต่ำเลยสำหรับใครที่ว่าสตรีมแล้วกระตุกนะ ก็ปรับตามนี้เลยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ ถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วย โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันทุกคน
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.